ฮะเป็นญาติคนเจ็บที่เห็นเหตุการณ์ป้าชี้ให้ดูเลยรูกระสุนที่มันทะลุเสื้อผ้าและโดนบ้านโดนช่องเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุคนเจ็บคือฟากฝั่งในแม็กเนี่ยนั่งกินน้ำกระท่อมกับเล่นกีตาร์กับเพื่อนๆหลังบ้านอยู่หกคนจู่ๆมีวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างบ้านคนหนึ่งใช้ผ้าปิดหน้าใส่หมวกกันน็อกทับอีกชั้นย่องเข้ามานะย่องเข้ามาหลังบ้านแล้วชักปืนขึ้นมาตะโกนคำเดียวว่าเฮ้ยแล้วยิงเลย ทั้งหมดทั้งมวลเขาบอกว่านี่แหละครับแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมานะฮะส่วนฟากฝั่งของญาติบางเกียว เขาบอกว่าไม่รู้หรอกว่าไปมีเรื่องมีราวอะไรกันแต่ฉันเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจแล้วกันผิดก็ว่าไปตามผิดแล้วสุดท้ายบางเกียวกับไนโก้ในข้อหาหนักนะครับทั้งพยายามฆ่าแล้วก็พกพาอาวุธปืนครับ พักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดือดไม่แพ้กันคุณผู้ชมครับคอมวยห้ามพลาดเลยฮะเพราะว่าเป็นศึกช่องแปดมวยไทยเยือนถิ่นนะครับร่วมกับ Legend Fighting Championship ครับพร้อมระเบิดความมันในอีกไม่กี่นาทีนี้แล้วนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวไปติดตามกับคุณลูกปัดณัชยาครับ
สกอตซุปไก่สกัดสูตรผสมถั่งเช่าเป็นซุปไก่สกัดที่สกัดจากไก่พันธุ์ดีผสมผสานคุณค่าจากสมุนไพรจีนหกชนิดอย่างถั่งเช่าสมุนไพรจีนคุณภาพดีที่มีสรรพคุณบำรุงอวัยวะภายในอย่างหลากหลายและสมุนไพรจีนที่มีประโยชน์อื่นๆอีกห้าชนิดคือผักขี้ปาเกกเสกตีเหยียกเต็กและเน็กชงยงรสชาติกลมกล่อมชุ่มคอดื่มง่ายให้คุณประโยชน์ของซุปไก่สกัดและสมุนไพรในขวดเดียวสกอตซุปไก่สกัดสูตรผสมถั่งเช่าเตรียมพร้อมเพื่อทุกวันของคุณ
โคโค่เลิฟน้ำมะพร้าวที่ทำให้เบล สดชื่นเหมือนมีความรักเลยอะ น้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เบลล่าดื่มทุกวัน โคโค่เลิฟ
พี่ไปประกันสังคม
ไปจ่ายค่าสมทบประกันสังคมใช่ป่ะ ถึงแล้วครับ
ที่นี่เนี่ยนะ
ที่เนี่ยแหละผมจ่ายที่นี่ทุกเดือน
จ่ายได้เหรอ
ได้ค่ะไม่ต้องไปไกลถึงประกันสังคมก็จ่ายได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสค่ะ ทั้งผู้ที่เคยเป็นลูกจ้างแต่ต้องการจ่ายเงินสมทบต่อเนื่องอาชีพอิสระหรือนายจ้างส่งสมทบให้ลูกจ้างแค่แสดงบัตรประชาชนหรือใบแจ้งเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนแล้วชำระเงิน มาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่
เคาน์เตอร์เซอร์วิส
สวัสดี ถ้ากลิ่นปากขโมยซีน
ใช้ซอ original สิครับหมดห่วงเรื่องกลิ่นปาก
อืมจริง
ช่องแปดศึกมวยไทยเยือนถิ่นร่วมกับ The Legend Fighting Championship บุกเมืองมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครเปิดศึกความมันของการต่อสู้แบบครบรถ ปะทะกันแบบเดือดๆแลกอาวุธกันแบบไม่มียั้งนำโดยสอนขาวชอห้าพยัคฆ์ยอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง บังรอนลูกเจ้าพ่อพญาเสือ ระเบิดความมัน สอง กันยายนนี้ตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป ช่อง แปด ถ่ายทอดสดณลานกิจกรรม หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัย สมุทรสาคร แฟนมวยชาวมหาชัยเข้าชมฟรี
ลิต้าเชื่อว่าเด็กทุกคนคู่ควรกับผ้าอ้อมที่มีส่วนประกอบจากธรรมชาติ ใช่ไหมคะกวิน
คุณแม่ครับ Molfix Premium Natural
Molfix Premium Natural ด้วยชั้นซึมซับเส้นใยไผ่และฝ้ายธรรมชาติ แห้งสบายอ่อนโยนต่อผิว
และผ่านการทดสอบการระคายเคืองในยุโรป ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ อ่อนโยนต่อผิวของลูก
Molfix รับรองคุณภาพด้วยส่วนประกอบจากธรรมชาติ
ดึงราคาช็อปหยุดโลกที่บิ๊กซี We Are Fresh อกไก่เพียงกิโลละ เจ็ดสิบห้า บาท เบญจรงค์ข้าวขาวหอมมะลิเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สมาชิกบิ๊กพอยต์ช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที สองร้อย บาท ถึง สอง สิงหาคมนี้มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
ร่างกายแม่ท้องมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ต้องใส่ใจตัวเองไปอีกขั้น เสริมด้วยนมแอนมัม แอนมัมโฉมใหม่ รวม แปด คุณประโยชน์ เพื่อคุณแม่ตั้งครรภ์และให้นมบุตร
คอมวยช่อง แปด วันนี้ห้ามพลาดนะครับ กับช่อง แปด มวยไทยเยือนถิ่นครับ ร่วมกับ Legend Fighting Championship นะครับ พร้อมจะระเบิดความมันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วนะครับ และตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราเตรียมพร้อมอยู่ในพื้นที่นะครับ คุณลูกปัดณัชยารายงานสดบรรยากาศเข้ามานะครับ เชิญเลยครับ คุณลูกปัดครับ
มวยนะคะ วันนี้นะคะดูเต็มอิ่มทั้งแปดคู่ค่ะมี
ค่ะคุณตาคุณเอคะตอนนี้สดๆเลยนะคะ จากเวทีศึกช่อง แปด มวยไทยเยือนถิ่น ร่วมกับ Legend Fighting Championship นะคะ ตอนนี้บรรยากาศกำลังคึกคักมากจริงๆค่ะ ที่จังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้นะคะ เราเรียกว่าวันนี้เนี่ยพามาดูบรรยากาศสดๆเลยในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าแล้วนะคะ ที่มวยจะเริ่มชกนะคะ ให้ดูเลยว่า